ดราก้อน คลอส์ คลับ จับมือองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเตรียมจัดการแข่งขันบาสเกตบอลขุนหาญ ห้าคูณห้า Open สองพันยี่สิบสี่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่วัดป่ามหาเจดีย์แก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนายวิชิตไตรสรณกุล
จังหวัด ได้ประสานในเรื่องของ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
การที่จะมาจัดการแข่งขัน
พร้อมด้วยนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอขุนหาญ
บาสเกตบอล ในพื้นที่อำเภอขุนหาญนะครับไว้นะครับก็คือ
นายจิรายุทธหลาแก้วผู้บริหารดราก้อนคอสคลับ
ในการจัดการแข่งขันนะครับที่โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์
ร่วมกันแถลงข่าว
นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
การจัดการแข่งขันบาสเกตบอลประชาชนท้องถิ่น ขุนหาญ ห้าคูณห้า Open สองพันยี่สิบสี่
แล้วก็เราก็จะพยายามสนับสนุนโดยเฉพาะ
ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เพราะฉะนั้นในการมาจัด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
ณโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ก็ยินดีที่จะ
นายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า
สนับสนุนการจัด ถึงวันที่เก้า
มีความยินดีที่ทางดราก้อนคอสคลับ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เตรียมจัดแข่งขันบาสเกตบอลประชาชนท้องถิ่นขุนหาญ
ให้นักกีฬานักแข่งขันจาก
ห้าคูณห้า
ประเภทต่างๆมาร่วมให้การแข่งขันนะครับก็ขอเรียนเชิญ
Open สองพันยี่สิบสี่ โดยใช้สถานที่โรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์
พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษของพวกเรานะครับได้มา
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานที่จัดการแข่งขันทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมีความยินดีในการจัดเตรียมสถานที่เพื่อให้เยาวชนนักเรียนได้ชมการแข่งขันบาสเกตบอลอย่างใกล้ชิด
เชียร์มาชม มาดู และก็ ที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่อยู่ภายในโรงเรียนก็อยากจะให้มา
เตรียมความพร้อมด้านสนามเพื่อรองรับทั้งประชาชนชาวขุนหาญและประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ชมนะครับเพื่อรับทราบ ข่าวสารของการเล่น
รวมทั้งประชาชนจากทั่วทุกพื้นที่ทั้งในและต่างประเทศ
กีฬาบาสเกตบอลนะครับขอเรียนเชิญครับพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษต้องขอขอบพระคุณ
ที่จะเดินทางมาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจนักกีฬา
ทาง
และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ
ท่านมีอีเวนต์กีฬาต่างๆได้ลงมาในพื้นที่นะครับ
ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งโบราณสถานวัดขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม
เพื่อที่จะทำให้เด็กเยาวชน ของจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอำเภอขุนหาญเรา
นายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอขุนหาญกล่าวว่า
ได้เห็นการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬา
อย่างที่ทราบคือจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัด sport city หรือเมือง
บาสเกตบอลซึ่ง เป็นนักกีฬา ระดับ อาชีพนะครับที่
แห่งกีฬา
ได้มาแสดงฝีไม้ลายมือให้กับ
การที่มีอีเวนต์ต่างๆได้ลงมาในพื้นที่เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะในการแข่งขันบาสเกตบอลครั้งนี้
ลูกๆหลานๆนะครับ ชาว อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหรืออำเภอข้างเคียงนะครับ
จะจัดขึ้นที่อำเภอขุนหาญให้เด็กและเยาวชนชาวขุนหาญได้ใกล้ชิดนักกีฬามืออาชีพได้ดูการแข่งขันจริง
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ทางอำเภอขุนหาญ ก็ยินดีสนับสนุนนะครับและอำนวยความสะดวกต้อนรับ
จากนักกีฬาตัวจริงจากหลากหลายพื้นที่
นักกีฬานะครับผู้ฝึกสอน
นับเป็นความโชคดีของชาวจังหวัดศรีสะเกษชาวอำเภอขุนหาญ
ตลอดจนทีมสตาฟและ นักท่องเที่ยวนะครับหรือผู้ชมที่จะเดินทาง
ที่เป็นเจ้าภาพของสถานที่ มีความยินดีต้อนรับนักกีฬาและทีมสตาฟและผู้ฝึกสอน
มาชมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมเยือนพื้นที่ เชิญชวน ท่องเที่ยวสถานที่สวยงามต่างๆเช่นวัดป่ามหาเจดีย์แก้วหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดล้านขวดทุ่งกระบาลกระไบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักและอำเภอใกล้เคียงอย่างอำเภอภูสิงห์ที่วัดไพรพัฒนาสักการะสรีระสังขารหลวงปู่สวงเกจิชื่อดังที่อำเภอกันทรลักษณ์ชมทะเลหมอกที่ผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
ณบริเวณ สนามกีฬาของ
ทางด้านนายจิรายุทธหลาแก้วผู้บริหารดราก้อนคลอสคลับกล่าวว่าดราก้อนคลอสคลับเป็นองค์กรเอกชนที่อยากเข้ามาพัฒนาและสนับสนุนวงการบาสเกตบอลไทย
ก็ขอขอบพระคุณ ท่านนายก พิชิต ไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โดยเริ่มผลักดันให้คนในระดับท้องถิ่นหันมาสนใจในกีฬาบาสเกตบอลมากขึ้น
ที่ให้การสนับสนุน ใน พื้นที่ ประชาชนในระดับท้องถิ่นให้มาสนใจในกีฬาบาสเกตบอลมากขึ้น
พร้อมทั้งสนับสนุนให้มีการพัฒนาต่อยอดไปสู่ระดับประเทศ
พร้อมทั้งสนับสนุนให้มีการพัฒนาต่อยอดไปสู่ระดับสากล
และก้าวสู่ระดับสากลได้ในอนาคต นอกจากนี้ดราก้อนคลอสคลับยังมีเป้าหมายในการสนับสนุนผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จังหวัดศรีสะเกษต้องขอขอบพระคุณ
และจะจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่
ทาง
ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ท่านมีอีเวนต์กีฬาต่างๆได้ลงมาในพื้นที่นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและระเบียบการแข่งขันได้ที่ Facebook Fanpage Dragon Cross Club
เพื่อที่จะทำให้ สามารถ ทำให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม เราแล้ว สามารถไปเที่ยวชมอย่างสะดวกได้ครับ
หรือฝ่ายจัดการแข่งขันหมายเลขโทรศัพท์
ครับผู้บริหารดราก้อนคลอครับ
ศูนย์ หก หนึ่งห้า
ก็กราบขอบพระคุณ
หกสอง แปดเจ็ด
ท่านนายก
แปดเก้า
พิชิต ไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผ่านนะครับ
ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุล
ที่ให้การสนับสนุน
ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน